แม่น
หมู่บ้านนี้ก็เลยบ่มีคนอยู่
เพิ่นเอาไปอยู่เป็นดงพุ่น
เฮา โอ้อันนี้มันหมู่บ้านกลางหางตัวนี้เห็นบ่โอ้เขาลงมา
เพื่อนพวกแม่เลยนี่
ใส่เฮือนแหม่
อยู่เนื้อหัน
อ๋อเจ้ายังอยู่เห็นบ่
บ่อยู่แล้วลูกของเพิ่นปลูกเฮือนอยู่พุ่นเพิ่นบ่ให้อยู่นี่ปลูกเฮือนอยู่
<coughs> โอ้ โอ้
ทางกลางเว้นกลางเวียงพวกแม่มา อยู่นี่ผู้นอนก็นอน
โอ้แล้วแต่ไผสิมานอน
แม่นเผางัวเด้ลูก
อ๋อ
เฮ็ดนา
มันห่างหมดแล้วเนาะแถวนี้เนาะ โอ้
เพิ่นบ่ให้อยู่เพิ่นว่าย้านเขื่อนแตกอีก
เพิ่นบ่ให้อยู่เนาะ
หากพวกแม่ให้มานอนกลางคืนบัดหาบัดฝนตกฝนสั่งเห็นน้ำเสียหลายพวกแม่เมื่อนอนพุ่น
<laughs> โดย ยันน้ำมาอีเนาะ
แม่น <laughs> ก็เพิ่นว่าคันเขื่อนแตกคันเป็นจังไดบ่รับผิดชอบเพิ่นว่า
โอ้ก็เลยบ่ให้อยู่
แม่น
สิฮอดแล้วบ่ทางปูยางนะ
แม่นเด้
อ๋อฮอดแล้วบ่
แม่นเด้เด้เฮือนหลังน่ะ
เย้
<laughs> อันนี้ครัว
โอ้ค่อยมาแต่ปากเซทางนี้ ค่อยมาแต่ปากเซทางนี้โอ้ทาง
จังไดพวกแม่หันกินฮอดเฮือนมานอนอยู่นี่
โอ้แล้วแต่ขึ้นฮอดเนาะ
แม่นบัดน้ำลายฝนตกแห้งเห็นน้ำเสียหมากแห้งเมื่อ
เป็นหมู่บ้าน ตั้งแต่เขื่อนแตะ โอเคขอบใจหลายเด้อขอบใจหลายขอบใจหลาย ไปก่อนโอ้ค่อยดีใจได้ค่อยเจอทางปูยางข้างหน้าละ อ๋อเป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะครับหมู่บ้านโบราณหมู่บ้านเหมือนโบราณดอกหมู่บ้านที่เคยถือเขื่อนแตกนะครับน้ำท่วม น่าจะมี หลายหลายเรื่องหลายเล่านะครับที่จำเป็นต้องได้ย้ายออกไปกลายเป็นหมู่บ้านร้าง อย่างเฮือนหลังนี้สร้างก็ได้แค่หลังคานะฮะ ได้แค่หลังคาโค้งก็เริ่มสิพังละ ทางปูยางอยู่ข้างหน้านี่โอ้คือดีใจแท้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย โอ้ โว้โว้ โอ้ทางปูยาง ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณเทวดาฟ้าดิน ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ทางปูยาง เจ็บดีเลยบัดนี้เฮาสิไปทางใดล่ะเบิ่ง GPS ก่อน อ๋อ มีคืนบ่ล่ะ อ๋อมีหน่อยหนึง มีหน่อยหนึงโอเค เนี่ย ใส่ละ GPS <laughs> พาเพื่อนๆบุกป่าฝ่าดงมา โอเคเขาจะไปสนามไส้ยังสิไปต่ออีบ่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ยสนามไส้อัตตปืออัตตปืออีจักลักเนาะ อัตตปือเลยดีกว่าไหม อัตตปืนเลย นะฮะออกไปนี่ข้ามขัวมองนี้โอเค ป้าไปอัตตปืนเลยฮะ ยาวๆกันไปติดตามเส้นทางการเดินทางกับผู้ไทดำ Adventure นะครับออกจากถนน ขี้ดินขี้ตมละต่อไปก็เป็นถนนปูยางครับ ผมสิเว้าจังไดดีล่ะ โอ้ยดีใจเด้ <laughs> โอ้ย หัวเสียเปลี่ยน ดีใจเด้เด้ครับทางดีแล้วบัดนี้ โอ้ยดีใจเด้ดีเจอเด้ น้ำยังไหลเลยฮะ น้ำซีนี่แบบยังเต็มเลย โอ้โหผมมาจากทางพุ้นล่ะ <laughs> โอ้ สุดยอดเลย ไปอัตตปืนไปเลย ไป น่าจะแมนนะ น่าจะแมนนะ อัตตปืน น้ำมันเด้ น้ำมันเดี๋ยวหาเติมเอาฮะ อัตตปือ ไปทางพี่บอก อ๋อ โอ้ทางลาดยาง ทางลาดยางโอ้ดีเจอเด้ ดีใจดีใจ ทางลาดยางดีใจเด้โอ้ยขับง่ายกว่าเก่า ต้มตบกับบ่มีวะนี่ โอ้อิสรภาพเฮาเลยวะนี่ อิสรภาพของเฮา มันแม่นบ่ล่ะเดี๋ยวต้องเปิดเบิ่ง GPS ก่อนทางไปอัตตปืนเพราะมันขี่บนหน้าบนหลังอยู่เด้ เมยเมยเมย เมยขนาดเลย โอ้ แม่นอยู่ดอก ก็ ออกมาแล้วครับเส้นนี้แหละที่จะมุ่งหน้าไปอัตตปือ อัตตปือนะฮะจะมาจากโลแต่ระดับแรกเขาต้องเข้าสนามไส้ก่อนครับ โอ้ก็ยังดีดีกว่าทางเมื่อกี้นี้หลายนะฮะ ถึงจะเป็นจังสี เป็นทางลาดยางครับทางปูขี้ดิน ปูขี้ดินก็ยังดีว่าทางขี้ตมนะฮะโอ้ลุยขี้ตมมาตั้งแต่เสาเบิดมือเลยมือนี้ ผมอยู่ขี้ตมเบิดมือเลยฮะ ว่าจะออกมาถนนเส้นนี้ได้นี่มัน โอ้โห ว่าจะออกมาถนนเส้นนี้ได้นะฮะ สุดยอดเลยอ่ะ เอาครับขีดเส้นนั่นละเอา ไปครับไปสนามไส้ฮะ แรงละตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกากว่าๆนะฮะ เข้าแน่นอนขวามือนี้คือเข้าเขียวดีเลยนะครับ กว่าจะออกมาจากถนนเส้นนั้นได้กะเล่นเอาทุลักทุเลเลยนะครับ น้ำมะตูมก่อนจักหน่อยนะฮะออกมาหมู่บ้านแล้วอันนี้เป็นถนนลาดยางอยู่นี้มีเลขขาย
ฮะ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งเลขกันหน่อย สบายดี มีแต่ขี้ตมเต็มหมดเลย ทางนี้ไปสนามไซได้เนาะ
โอ้ยแม่นแหละ
อีไก่บ่ บ่ไก่ดังเนาะทางปูยาง
ประมาณ 7 ลัก
<laughs> โอ้ยนิดเดียวไปอัตตปืนพุ่นละ อัตตปือพุ่นละ โอเคค่อยลัดมา ทางปากซ่อง โหดโหดมากๆเลย โดยสบายดีสบายดีเลขออกหยังมื้อนี้เลขหยังดี มาฮอดกะว่าซื้อกันนะ
อืม
ทะเบียนรถกันนะ12เอา
สองเลขหมาได้ฮะ
เมียนบ่1122เนี่ย
เลขหมา
1122เลขหมาบ่
เลขมาเลขมา
อ๋อ12โอ้เอา12กันนะ12ตัวเดียวแหละ12ซื้อมันมานั่นซื้อแหละเอา
เอาแต่ไหน
เดี๋ยวหาเบิ่งเงินก่อน โอ้เอาไปเลย เอาอุเล่นๆเนี่ย10,000อาชื่อแล้วก็ จักสิไปคืนเงินใส่แล้วบัดนี้
เดี๋ยวมันมีเบอร์โทรอยู่
อ๋อมีบ่โทษว่ะ
โดย
ที่เขาโอนมาให้เนาะ
โดย
โอเค
ขอบใจเด้
ขอบใจเด้
อ
อ อันนี้บ้านยังไงนี่
บ้านผูกอง
ฮะ
บ้านผูกอง
โคกก้อง
โดย
โคกกองโคกกองเนาะโอ้เข้ามาจาก
โดย
คำม้วน คำม่วน คำโม้น
ซื้อเลขเด้อ
เอาไหมซื้อเลขเด้อ บ้านโคกกล้องฮะบ้านโคกกล้อง บ้านนี้น่าจะบ่มีน้ำท่วมนะฮะ เดี๋ยวเราซื้อเลขเสร็จแล้วนะครับกะเดี๋ยวเข้าไปที่ อัตตปือต่อนะฮะจังไหนก็ต้องเดินทางไปให้มันฮอดนะครับ โอ้ย สดชื่นกันสักหน่อยนะฮะ รถกะ เซาเขามา
เด็กมาเราอีก
ยืมเขามา <laughs> เละหมด โอ้ ที่เห็นซ้ายมือหลังคาแดงๆนะครับคล้ายๆบ้านจัดสรร เขาสร้างไว้อย่างเนาะสร้างให้ชาวบ้านอยู่อ๋อชาวบ้านที่ได้ผลกระทบจาก น้ำท่วมนะครับเขื่อนแตก แต่ ไม่มีพายุฮะ ไม่อยู่เลย เป็นหมู่บ้านที่สร้างเอาไว้แล้วกับบุยพายุ แปลกแปลกเอ๊ะมีอยู่ อ๋อน่าจะชาวบ้านนั่นแหละนะ อ๋อรัฐบาลน่าจะให้ชาวบ้านย้ายไปอยู่นี้โอ้แม่นแล้วแม่นแล้ว หมายจังไหนได้เข้ามากับเบิ่งกันนะ เนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนจักหน่อยนะฮะเป็นหมู่บ้านแปลกๆจักหน่อย นะผมจะแซวๆเบิ่งข้างๆนะฮะ โอ้ น่าจะชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจาก เขื่อนแตกนะฮะ ก็ได้พากันย้ายมาอยู่ผี สบายดีวัยรุ่น สบายดีอ้ายค่อยถามเนี่ยเฮือนอันนี้น่ะ มีคนอยู่อยู่บ่มีอยู่เนาะ
มีอยู่
มันเป็นอันนี้บ่มันเป็นช่วง
ทางหลังเป็นมุงอยู่ทางหลังเอา
รัฐบาลรัฐ โอ้เขาจัดให้ไหม ตอนที่เขื่อนแตะอันบ่
แม่น
โอ้ก็เลยได้ย้ายมาอยู่เฮือน งามๆเลยบัดนี้ ย้ายอยู่นี่เบิดเลยเห็นบ่
แม่น
ค่อยชี้กายมาทางในนะมีแต่เฮือน
แบบเขาบ่อยู่
เพ่ๆทั้งหมดเลยเนาะ
แม่น
โอ้อันนี้ก็คือเป็นเฮือนใหม่ที่ทางภาครัฐเขาจัดให้เนาะ
แม่น
โอเคอ้ายขอบใจอู้งามงามงาม
แทนให้ เขาแทนให้
เฮือนเรื่องนี้เฮือนเจ้าวะ
บ่เฮือนเขาเจ้าเพิ่นมีเฮือนมา
โอ้ ได้อยู่เฮือนงามเลยเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> เจ๋วเข้าใจอ้ายเข้าใจอ๋อฮะหรือว่าเฮือนจัดสรร
แต่บ่งาม
หมู่บ้านจัดสรรมาแต่ทางใดเนาะ แม่นอยู่ครับก็คือเป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนแตกนะฮะ กระทั่งภาครัฐก็ได้จัดสรรให้อยู่อู้อย่างงามเลยฮะงามงามงามเป็นหมู่บ้านจัดสรร แต่มันกำลังคือกัดนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใดมักกินเหล้ากินเบียร์เมามากอะเข้าเฮือนพิษก็มีได้ <laughs> นะฮะเพราะว่าเฮือนเอสทรงเดียวกันทรงเดียวกันเบิดเลยนะครับหลังคาสีแดงสีขาวนะฮะ กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนแตกรัฐบาลก็สนับสนุนให้นะครับมีงบประมาณใกล้การก่อสร้างเฮือนงามๆเลยนะฮะสองชั้นโอ้โหงามงามเลยครับผมว่างามเลย แล้วก็ให้มาอยู่ในพื้นที่ที่รัฐบาลจัดให้นะครับก็ถือได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะ สุดยอดหลายเลย ทางพี่ก็มีฮะ โอ้ยาวไปจนสุดเลยก็มีหลายหมู่บ้านครับที่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนแตกนะฮะ เขื่อนแตก น่าจะเขื่อนนะเขื่อนน่าจะสร้างให้ใหม่หาพื้นที่ให้ใหม่ หาพื้นที่ให้ใหม่ แต่บางคนเขาก็ขึ้นฮอดเฮือนเก่าเขาก็ ไปอยู่เฮือนเก่าอยู่อันนี้เฮือนใหม่ เฮือนใหม่อู้ฮอดเฮือนฮอดคุณเลยเนาะ อันนี้เป็นเฮือนใหม่ครับ งาม งามขนาดเลยที่ว่าสร้างที่ไทยหลังหลายล้านนะเนี่ย หลังละล้าน2 ล้านพอละ เอาให้อยู่แบบดีๆเลยนะฮะอยู่แบบดีๆเลย นะฮะ ด้านหน้าน่าจะเป็นเมืองแล้วล่ะไป โอ้ยเมื่อยผมกะ สุดยอดเลยนะฮะ ก็ได้มาเห็น ความแปลกๆจังน้อยนะเห็นเฮือนแปลกๆผมก็ขี่เข้ามาเบิ่งนะครับภูเขาข้างบนงามงาม สุดยอดเลยนะฮะ ฮอดเมืองละน่าจะเป็นเมืองแล้วล่ะอันนี้ จากเมืองอย่างเฮาก็บ่ฮู้กันนะครับ อ๋อ เมือง เอียก็ ผมก็ลืมซื้อ <laughs> เอาเดี๋ยวเข้าไปในเมืองเอาเห็นป้ายเฮาก็ฮู้ละเฮาก็อ๋อเลยแหละนะฮะ เอาแห่งโคแห่งหนีทางขี้ตมมาวันนี้ โอ้ย เมยน้ำทางขี้ตมเมยแห้งขนาดเลยฮะเมยอีหลีทางขี้ตมแบบอยู่ๆก็ทางขี้ตมมา4 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็แมนครับอันนี้ก็เป็นโรงเรียน งามๆเลยนะครับจัดสร้างให้หมู่บ้านแห่งนี้เลยเดี๋ยวเติมเงินก้อนเงินเฮาเบิดตอนนี้เฮาอยู่เมืองสนามไซนะครับเมืองสนามไซก้อนฮอดอัตตปือนะฮะเมืองสนามไซ ลุยขี้ตมมา4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงโอ้โหมันมาเกิดมาสุดยอดกันได้กระดอเสร็จนี้กำลังเติมเงินอยู่ครับพรุ่งนี้มีเลขออกจอดซื้อเครื่องซื้อของอยู่หานนางติ้งนี่แหละนะหานนางติ้งนะเนาะ <laughs> เอาเดี๋ยวเติมเงินก้อนมานี้โอ้ยดอกจัน121ดอกจันคือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตตอนนี้เฮาขาดหายกันไปโดดเลยนะฮะกะ มีคนทักมากะ sorry นะฮะ sorry เลยเฮาติดต่อให้บ่ได้แล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเติมเน็ตก่อนนี่คือสนามไซนะเมืองสนามไซเฮาจะแล่นเข้าอัตตปืนจะเป็นไปได้บ่ติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับมื้อนี้ที่ลาวใต้1122สบายดีนะยังอยู่ที่อันนี้เมืองยังก็คือ
เมืองสนามไซ
อันนี้เมืองยังก็
เมืองสนามไซ
สนามไส้เนาะเดี๋ยวเฮาซื้อเลขอุดหนุนน้องคนไทยอีกจักหน่อยก็ นะ กะเลขตอนนี้12 12 11 22 12เอาอยู่สิเฮาซื้อ3ตัวได้บ่
ได้
ซื้อ3ตัวเลขเดียวเลย ถ้าถือเด้ถือ
ถือเอาเงินเลย
ตัวโอนเงินให้เฮาบ่ล่ะ
โอนให้
โอนให้อยู่เนาะเอาโอ้เฮามีซ้ำนี้เดี๋ยวเฮาซื้อ103 103เอา5 5 6 7 8เอา8เอามีซ้ำนี่แหละมี8อันนี้เก็บไว้เติมน้ำมัน
103 โอ้ 8,000เลย
<laughs> เก็บไว้เติมน้ำมันก่อนนะฮะโอ้อันนี้บ้านสนามไส้กันป่ะ
โดยแม่น
กับน้องเขาก็จะขายจันทร์พุธศุกร์นะครับมื้อนี้จันทร์พุธศุกร์จะอยู่เมืองสนามไซนะฮะพอดีเฮาสิเข้าไปเติมแอสซังมันบ่มีแอสซังแอสซังเบิดเก่งเลย
อยู่นี่บ่มี
เฮาก็สิได้เสี่ยงไปอัตตปือ
อยู่นั่นเด้ใกล้ตลาดไปใกล้ตลาดไป
33 ลัก อ๋อมันมีอยู่แม่นบ่
มี
มีอยู่แม่นบ่
ปั๊มสีเหลือง
ปั๊มสีเหลืองเนาะ
โดย
อ๋อเจ้าขายทุกจันทร์พุธศุกร์อยู่แล้วเนาะ
โดย
เฉพาะตอนแรกเนาะ
ให้มันมานะไอ้มันมีเลขท้ายโตอีกเด้อนี่
ใส่
สมมุติว่า
มีเลขหยัง
เลขท้ายโตสมมุติว่าเลขออกเนาะเฮาเบิ่งเลขออกเลขออกตามนี้เลขสามโตนี่เฮาก็สิได้เงิน
อ๋อ
เฮาสิคูณตามจำนวนเงินของเราที่ถูกนี่
ใส่ละไอ้ซื้อ103มันจะออกสมมุติอีหยังเนี่ยนี่
สมมุติออกว่า679เราก็ได้เงินแม่น
679 อ๋อมันต้องออก679บ่
<laughs>
ฮะ
สมมุติว่าเลขออกตามแต่เลขออกอะถ้าให้ถูกแม่น
สมมุติ อ๋อ103อ๋อ103เลย
ออก103ก็ได้เงินเลย
นี่เงินเลย
โดย
ท้ายมันน่ะ
เขาไปบริษัทเลยบริษัท
อ๋อ เข้าบริษัทที่เนาะบริษัทอยู่ไสอยู่ปักเซ่บ่
อยู่ไสก็มีแต่ว่าถามเขาแถวนั้นแหละ
โอเคเขาโอนมาให้เอาเนาะ
ไปเอาบิลให้เขาเขาก็เอาเงินนำเขาเลยโดย
โอเค เขาซื้อไป 8,000 8,000 นี่มันได้เท่าไหร่ถ้าสมมุติ พันละ
1,000ต่อ70,000 เออ60,000
1,000นี่60,000
แม่น
60 1,000 60,000 8,000คูณเข้าไปปาดลอยเลยเฮามาดิ <laughs> โอเคเข้าใจเฮาอุดหนุนไป สองเจ้าละสำหรับ
ถ้าเลขสามตัว
เลข สำหรับเลขเด้อ
เลขสามตัวก็500,000 500,000
โอ้ 500,000ประมาณ500,000เนาะก็ยังดีเนาะ
แม่นคันเลขสองตัวก็ 60
ยังดี ได้ค่าน้ำมันมือบ้านอยู่
กลัวเด้เรือ
<laughs> โอเค ร่ำรวยร่ำรวยมื้อนี้ขายได้ยักล้านละ
กำลังโปกขายบ่ทันได้เลย
ขายยังบ่ได้เลยบ่
ดู แม่เล่นไว้
<laughs> เดี๋ ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้โอเคโอเคอันนี้สนามไซนะเมืองสนามไซเมืองสนามไซเป็นเมืองที่อยู่อีกแห่งหนึ่งอยู่ในแขวงจำปาสักเนาะเฮ้ยอัตตปือดิเห็นบ่อัตตปือสนามไซนี่อัตตปือบ่
แม่น แม่นบ้านน้ำท่วม
เฮามาจากปากเซ เฮาเข้าปากซ่องเฮาแล่นทางลัดมาทางเซต่างๆนะเซ พระเซอย่างนะโอ้ทางโคตรโหดเลย5 ชั่วโมงอ่ะ เฮาค่าอยู่ฮะน่ะ5 ชั่วโมงทางรถล้มทางอีหยังโอ้สารพัดสารเพเลย สุดยอดก็จะมาโผล่นี่ได้กันแรงพอดีเลย5 โมงแรงเลย
ลงมาเจอทำอิฐบ่
ฮะ
มาเจอทำอิฐบ่
ถ้ามานี่มาทำอีทเลยเนี่ย มาทำอีทมาเธอแรกเลย
มาผู้เดียวบ่
เอ้า มาผู้เดียวส่วนมากเข้ามาผู้เดียว ส่วนมากเข้าเที่ยวผู้เดียวเฮาเอ็ด YouTube แล้วก็ท่องเที่ยวไปทั่วประเทศลาวประเทศไทยเนี่ยประเทศพม่าเนี่ย <laughs> ประมาณนี้แหละเอามันมาเด้อเดี๋ยวเราต้องออกเดินทางไปอัตปือเด้อ เดี๋ยวเราแล่นผ่านเมืองสนามไซนะฮะนี่คือเมืองสนามไซก่อนออกอัตปือนะฮะมื้อนี้มื้อเลขออกสบายดีซื้อเลขได้2 ล้าน <laughs> ลอก <laughs> นะฮะ จะเดินทางผมจะต้องผ่านจุดนี้นะครับให้ออกไปให้ไม่ได้นะฮะตอนนี้เวลาประมาณ 18:00 น. นะครับ 6 โมงแลงแล้วยังบ่ฮอดไซเลยนะครับผมมัวแต่ไปเสียเวลาอยู่ใน ถนนหมายเลขไอ้อย่างสักอย่างนี่แหละนะครับออกจากปากซองมาโอ้โหมรหกคักๆเลยฮะ นรกชัดๆ <laughs> โอ้ยก่อนว่ากว่าจะออกมาจากฮันไดนี่เล่นไป5 ชั่วโมงเลยนะครับผมโอ้โหเลยว่าผมออกมาได้ยังไงนะฮะเจ็บแข้งเจ็บขามีแผลมีเลือดครบเซตเลยรู้สึกว่าเซตนี้รู้สึกว่าจะโหดมากเลยนะสำหรับผมนะครับ เอาผมจะเข้าอัตปือครับอัตปือ จะเข้าได้บอ เอาเมื่อกี้ ปั๊มน้ำมัน ปั๊ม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  hello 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 โอ้ยสาวขายเลขส่วนมากจะหน้าตาดีนะ แถวนี้แต่ถ้าอยู่ปากเซ่เขาเอาผู้เฒ่าผู้แก่มาขาย <laughs> แต่ถ้าอยู่ตามเมืองน้อยๆเขาจะให้ผู้สาวมาวางขายโอ้น่ารักดีนะฮะน่ารักดีผู้ใดเดินทางมาที่สปป.ลาวนะครับอุดหนุนเลขได้นะฮะเห็นผู้สาวน่ารักน่ารักส่วนมากเขาจะมาขายเลขกัน นี่แบ้ this is แบ้ เอาละครับเขาจะเติมน้ำมันอยู่ด้านหน้านะครับ ปั๊มน้ำมัน plus นะฮะ plus น่าจะมีน้ำมันให้เฮา รีดน้ำมันไปฮอดอัตปืออยู่นะฮะอัตปือนะฮะ ติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับพูดแล้ว <laughs> โอ้โคตรเมยเลยวันนี้แอดสั่ง แอดสั่ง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 ฮะถ้าใดก็เติมฮะ เติมไปเลย โอ้ย ปึ๊บ เดี๋ยวเติมน้ำมันกันครับเดี๋ยวก็เดินทางต่อนะครับโดยรถจักรคันน้อยๆยังสีลุย ตมมา สุดทางเลยนะครับติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับมื้อนี้มุ่งหน้าสู่ลาวใต้นะฮะ เอาสบายดีเอา มันได้เท่าไหร่เนาะเอา30ก็ได้อ่ะ30ก่อนก็ได้อ่ะ30ก่อนก็ได้ อันนี้เดี๋ยวให้ไอ้ หลายบ่30น้อยเนาะ เติมไปก่อนฮอดอัตตปืนอัตตปือ กับพ่อ โอ้ยเมื่อยขนาดมื้อนี้เดินทางมาแบบ ลุยขี้ตงขี้ตมมา5 ชั่วโมง นอนอยู่หนองขี้ตม นะ เงินกับยุงยุง ยุงส่ำใดแต่มัน ก็เป็นเงินแม่น5แบงค์50อยู่ ยุงพันส่ำใดก็เป็นเงินแม่น
เป็นยูทูบเบอร์บ่นี่
<laughs> โดยสบายดีสบายดีโอเคเดินทางต่อนะฮะ
ขอบใจ
ข้ามขัวามขัว โอ้ โอ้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 ม้วนแท้โพนี่ ขี่มาเป็นจังหวะเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อไม้ <laughs> เอามาแต่ใส
อยู่เรือนอ้าย
ฮะ
อยู่เรือนอ้าย
โอ้โหเอาไปยังได้กินนี่หน่อไม้ใหญ่แท้
อยู่ เอาไปแกง
ไอ้ยังได้กินผู้บ่าวเอาไปแกงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกงเมิดบ้านมาเลยเนี่ย อันนี้เขาขี่รถจักรก่ายมาเด้อ แกงเมิดบ้านเลยป้าดหน่อบักใหญ่ <laughs> โอเคไป ไปไป ระวังเด้อหน่อไม้ฟาดตีลังกาตกรถนะ <laughs> ป้าดหน่อไม้อย่างคือมันใหญ่ฮะป้าดโตเอาขี่ตามน้องกันไปก่อนป้าดหน่อไม้นี่ หน่อไม้หน่อตอโอ้โห <laughs> ปานคอยแต่บ่เอิ้นว่าหน่อไม้ดอกอันนี้นะ <laughs> เอิ้นว่าเสา <laughs> เอิ้นว่าเสาโหอันนี้นะโอ้ยหน่อไม้อย่างคือมันใหญ่ฮะกระดักกระดอนดูนะ โอ้ หน่อไม้อย่างใหญ่เลยหน่อไม้อย่างใหญ่เลย <laughs> แต่ทางคือเปลี่ยนจังสีทางคือเปลี่ยนขี้ดินเนาะวันนี้เนาะเพื่อสิฮอดอัตตปืนนี่มันสิบ่ หัวสั้นหัวคอดจิรการสัตลบนบสามบาทพุ่นบ่โอ้ย เราจะไปยังไงต่อบ่ดิ <laughs> หน่อไม้บักใหญ่นึง ป้าด สู่กับผ้ากันเอามาเนาะ สบายดีฝนตกก้อนฮอดอัตตปือ12 โลครับ บอกไว้ก่อนว่านะฮะ เส้นทางมาที่อัตตปือนี้นะครับ จากสนามไซมา ดินแดงหมดเลย <laughs> ครับน่าจะปูยางมาเนาะโอ้ยทรมานแท้ เอามานี่แบบนี่เบิงเบิงเบิงโอ้โหเปียหมดเลยครับเปียหมดเลยเครื่องของ โอ้ยดีได้ใครในตารางรถมานำนะฮะ <laughs> สุดยอดเลยเฮา เปียกเบิดเลยนะฮะเปียกเบิดเลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนเพื่อนพ่อค้า เติมน้ำมะตูมต่อ <laughs> สดชื่น ก็บ่คิดบ่ฝัน <laughs> ว่าลุยจากปากเซเซกองมาถนนเส้น น้ำตก นะฮะที่จะออกมาทาง สนามไส้5 ชั่วโมง ทางที่ดินแดงแล้วก็มาเจอฝนยามมื้อแลงนี่ ฝนยามมื้อแลงแล้วก็ ทางที่บ่ได้ปูยางบ่ได้ลาดยางที่ดินแดงที่ตมเจอฝน โคตรโหดนะฮะ โคตรโหดเลยฮะโคตรโหดเลยโคตรโหดสำหรับทริปการเดินทางนี้นะผมกับ เปียกไปหมดครับยอมรับว่าเปียกนะเปียกเบิดเลยนะแล้วก็มาเจอฝนแบบบาครั้งลงมาเลยฮะ เฮาบ่ได้เตรียมตัวเลย เอาละครับก็ได้ก็จอดพักกินน้ำมะตูมเพื่อนอ้ายเพื่อนก่อน น้ำมะตูม <laughs> อีก12 กิโลครับเดี๋ยวเราต้องได้เข้าไปพักที่ อัตตปือนะครับ ที่ได้มองพักบอเดี๋ยวไปตามหาบ่อนพักกันยามกลางคืนอีกแล้วมือหวยออก <laughs> โอเคครับความทุกข์ยากเฮาเริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ เส้นทางไปอัตตปือเฮาเจอฝนนะอ๋อ เบิ่งแล้วครับเส้นทางจากสนามไส้มาอัตตปือนะฮะ ทางขี้ดินแดงทางบ่ได้ปูยางครับผมต้องขี่อีกประมาณ12 กิโล12 กิโลกะสิฮอดแล้วนะฮะเมื่อกี้ผมจอดหลบฝนแบบโอ้โหสุดๆเลยทริปนี้การเดินทางนี้แบบสุดโคตรสุดโคตรสุดโคตรเลยฮะ ออกมา ผมล้มประมาณ10 เทือล้มรถล้มนี่เลยครับรถเซ่ล้มเลย10 เทือนี่คือเส้นทางที่จะไปอัตตปือนะครับอีก12 ลักผมแล่นได้แค่20แล้วก็ ฝนก็ตกตลอดเวลาทนบ่ได้ครับก็ได้ลองออกเดินทางนะฮะออกเดินทาง <laughs> โอ้โคตรโหดเลยอะเส้นทางการเดินทางเฮามื้อนี้อ๋อ อีก12 กิโลฮอดอัตตปืนนะผมก็ค่อยๆขี่ไปแล้วเขาบอกว่าระวังรถล้มอ่ะโอเคมื้อนี้ล้มไป10 เทือแล้ว ล้มไป10 เทือล้มไป10 ครั้ง นี่นะชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตะเตรียม หัวใจโอ้ย ผมก็จะไปอัตตปืนครับ ผมเมื่อยมาเบิดมือแล้ว ผมยังมาต่ออีก <laughs> อ๋อสู้ๆฝนก็ตกพร้อมมาเนี่ย เพราะชีวิตคือชีวิตเขาบอกว่าให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าแถวนี่แหละตรงนี้แหละถนนมันมืนฮะถนนมันมืน ถามว่า ผมสิ้นละ <laughs> ผมล้มมาเบิดมือแล้ววันนี้ผมฮู้เลยจังหวะเลยว่ามันต้องไปยังไงนะฮะ โบกโง่โบกควายอันนี้เนี่ยโบกบากใหญ่นึงโอ้ย ลุยน้ำฮะ ลุยน้ำ อีก 12 หลักครับ ผมก็เลยบ่ได้วอรี่ปานใด กะขี่ 10 20 10 20 ไป เพราะว่าผมนี่ซกมกแล้วตอนนี้นะ สกปรกโคตรๆ เลยฮะ สกปรกโคตรๆ ขี้ตมเต็มกระโต <laughs> ขี้ตมเต็มกระโตข้อยแล้ว ทางจากสนามไซมามันก็ดีอยู่ แต่มาเจอจากสนามไซมาอัตตปือนี่มันก็กำลังแปลงทางเนาะ เฮาก็เข้าใจนะฮะ มาในช่วงที่หน้าฝนนำ เฮามาช่วงแปลงทาง เฮาก็ต้องทำใจนะฮะ นี่แหละชีวิต บ่นึกว่าฝันสิมาเจอปานนี้ เอาละ สู้ได้อยู่ สู้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวอีกจะประมาณ 8 หลักก็ฮอดแล้วนะฮะ อัตตปือนะฮะ แต่ต้องระมัดระวังการล้มเล็กน้อย ถ้าล้มก็ต้องล้มแบบมีสไตล์นะฮะ ล้มแบบมีสไตล์ อย่าล้มแบบบ่มีสไตล์ <laughs> นะฮะ นี่แหละชีวิตนักเดินทางนะครับ ขอบคุณว่างๆ เรนทัลนะฮะ ที่ให้รถเฮาเซามา ขอบใจหลายๆ <laughs> จักมาจักโมงครับ ประมาณ 3 ทุ่มนะฮะ เฮือนพักนาไซทอง เอาพักอยู่นี่แหละ กะย่าดอก โอ้ ฮอดละ สบายดี เละตุ้มเป๊ะ บ่มีหยังสิเละส่ำข้อยละซุมื้อนี้ <laughs> นาไซทองนะ นอนสบายอยู่เนาะ นอนสบายเนาะ โอเค เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของ เฮาหาหยังกินข้าวก่อน อ่ะ โอเคครับ ฮอดแล้วฮะ นาไซทอง อุ้ย เผลอ <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งห้องกันว่าเป็นจั่งใด นาไซทอง ห้องเบอร์ 9 ฮะ จักเลขลาวออกหยังเฮาก็บ่ฮู้คือกัน โอ้ เปิดออกมา โอ้ นี่คือสวรรค์เลยนะฮะ สวรรค์ของเฮาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวปิดก่อนฮะ ปิดก่อน ห้องน้ำห้องส้วมนะฮะ คืนละแสนนะฮะ คืนละแสนกับ 190 บาท ผมยอมรับว่าเมื่อยโคตรนะฮะ แล้วก็เพลีย เมื่อยเพลีย บุกมาเต็ม 100% เลยมื้อนี้ โอเคครับ ได้มาพักอยู่นี่ก็ถือได้ว่าโล่งอกแล้วนะฮะ ฮอดสถานที่พักผ่อนแล้ว ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมนะครับ ในวิดีโอนี้นะฮะ โคตรเมื่อยเลย ขออนุญาตพักผ่อนนะครับ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์